คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่าน ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยรวม 3 นอยนะคะ สูตรวัดดวงงวดประจำวันที่ 31 มาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราไปดูผลของวันที่ 30 กันก่อนนะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆพิเศษออก 018 แล้วก็ 61 นะคะเพื่อนๆ 18 แล้วก็ 61 ท่านไหนที่วิ่ง 1 นะคะ ก็เข้าทั้ง 18 และ 61 เนาะส่วนตัวที่ต้องเจาะนะคะ 18 เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ 18 เข้าตรงๆ 61 เข้าเป็นตัวกลับนะคะ 61 เข้าเป็นตัวกลับ ส่วนปกตินะคะออก 255 แล้วก็ 49 นะคะ 255 แล้วก็ 49 ท่านไหนที่รูดเลข 5 นะคะ ก็จะเข้า 55 นะคะเพื่อนๆ ส่วนฮานอย VIP นะคะ 341 แล้วก็ 74 นะคะ ท่านไหนที่วิ่งเลข 1 นะคะ ก็เข้าหลักหน่วยเนาะเข้า 41 นะคะเพื่อนๆ เราปังสุดๆเลยนะคะ สูตรวัดดวงวันที่ 30 นะคะ เราไปตามกันต่อของวันที่ 31 เลยนะคะ เพื่อนๆคะเลขเด่นจะเป็นเลข 0 กับเลข 8 นะคะ เลข 0 กับเลข 8 เลข 0 ก็จะมี 01 02 04 05 06 เลข 8 ก็จะมี 80 81 84 86 88 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ ตัวกันจะเป็นเลข 5 นะคะ มี 50 51 52 56 ตัวสุดท้ายก็คือ 59 นะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลข 0 รูดเลข 8 นะคะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมขออวยพรให้ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย